โรงเรียนบ้านห้วยไคร้เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ตั้งอยู่เลขที่ 123 หมู่ที่ 25 บ้านห้วยไคร้ ตำบลเวียง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เขตพื้นที่บริการ 7 หมู่บ้าน
ภายใต้การบริหารงานของนายคันชิตมาลัยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน จำนวนนักเรียน 157 คน อัตลักษณ์โรงเรียนยิ้มไหว้สวัสดี วิสัยทัศน์โรงเรียนจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานที่สูงขึ้นส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้สมรรถนะเป็นฐานเน้นกระบวนการคิดและสร้างนวัตกรรมอย่างมีส่วนร่วมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีหลักสูตรที่สอดคล้องกับหลักสูตรโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ครอบคลุมตามความต้องการของผู้เรียนชุมชนและท้องถิ่น การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการศึกษาวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล โดยใช้ข้อมูลอย่างหลากหลายและเป็นจริง นำผลการศึกษามาพัฒนานักเรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์และลงมือปฏิบัติจริง การพัฒนาการส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาภายในโรงเรียนและนอกโรงเรียน การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนที่มีคุณภาพและหลากหลาย การนิเทศภายในสถานศึกษา มีปฏิทินการนิเทศและติดตามการนิเทศอย่างเป็นระบบ การวิจัยในชั้นเรียนในการแก้ไขปัญหาของนักเรียนและนำมาสู่การทำนวัตกรรมต่างๆของครูผู้สอน การประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น การทำข้อตกลงในการจัดการสอนวิชาชีพในโรงเรียนกับวิทยาลัยเทคนิคเทิง งานเปิดบ้านวิชาการ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุดาทิพย์คงศรีเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพันธิตา องศรีเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงทิชานันท์ปูน้อยเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายจิรพัฒน์คำเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1ครับ
พวกเราเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยไคร้อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำกิจกรรมสืบเสาะเรื่องมหัศจรรย์อาหารพื้นบ้านใบไม้กินได้ในโรงเรียนของเรา คือซ่าใบม่วง
ด้านการบริหารงานงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดทำแผนและคำขอตั้งงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 3 การดำเนินการทางการเงิน ตัวชี้วัดที่ 4 การดำเนินการพัสดุ ตัวชี้วัดที่ 5 การจัดทำรายงานงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 6 การตรวจสอบติดตามการใช้งบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 7 การบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อการศึกษา 3. ด้านบริหารงานบุคคล ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดระบบบริหารงานบุคคล ตัวชี้วัดที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ 3 การดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการลา ตัวชี้วัดที่ 4 วินัยและการรักษาวินัย ตัวชี้วัดที่ 5 คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณตามมาตรฐานวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 6 งานส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติ ตัวชี้วัดที่ 7 การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การบริหารงานทั่วไป ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาองค์กรและเครือข่ายการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 3 ระบบงานสารบรรณภายในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 4 การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 5 งานกิจการนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 6 การประชาสัมพันธ์การศึกษา ตัวชี้วัดที่ 7 การควบคุมภายใน